สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ Honda CRV Gen 4 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นขนาดจอ 10 นิ้วนะคะ ลูกค้าติดพร้อมกล้อง 360 องศานะคะ ตัวนี้ค่ะ เราสามารถมองรถแบบ 360 องศาได้เลยนะคะ เห็นรอบตัวรถเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ซ้ายขวา เนี่ยค่ะ ดูได้หลายแบบเลยนะคะ พอเราใส่กล้องถอยภาพก็จะตัดไปที่กล้องถอยนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กะระยะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นภาพถอยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Google Map นะคะ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ CDC
โทรบอกเขามาว่าเสร็จแล้ว
แล้วก็รองรับการแบ่ง 2 จอด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราสามารถแบ่ง 2 จอได้นะคะ
โทรบอกเขามาว่าเสร็จแล้วให้โทรมา
โดยการกดหัว แอปนะคะ แล้วก็สามารถ ใช้แอปที่ 2 ได้นะคะ เดี๋ยวเราดูแอป YouTube Band นะคะ เป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาคั่นค่ะ
ซับฉันไม่เกี่ยวเลยกับเขา
นี่ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ
ของพ่อยังไม่ได้ขายสักตัวเลย
ถ้าทำซับฉันจะแตกกับ
โอเค พักจอได้นะคะสำหรับ YouTube Band ตัวนี้นะคะ
นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมที่ทำให้เรามาเจอกันคงไม่
เลื่อนทิ้งได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะคะ เชื่อมบลูทูธเพื่อคุยโทรศัพท์นะคะ ไมค์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ของหน้าจอค่ะ ตัวนี้ปรับเสียงประกอบนะคะ ก็คือปรับ DSP นั่นเองค่ะ ปรับได้หลายแบบเลยนะคะนี่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มีแอป Netflix ด้วยนะคะ ลูกค้ามีบัญชีอยู่แล้วล็อกอินเข้าไปได้เลยนะคะ เพียงแค่เดือนละ 199 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถรับชมหนังได้แบบยาวๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีแอป FW IPTV นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปดูทีวีออนไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถกดทดลองฟรีได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะคะ ตัวนี้ สามารถรับชมช่องฟรีทีวีนะคะ 3579 29 ได้ค่ะ นี่ค่ะ ช่องวันนะคะ ภาพคมชัดมากค่ะ โอเค แล้วก็มีวิทยุแบบออฟไลน์ด้วยนะคะ
จะให้ความ จะไปยกฐานะ
โอเค สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0924465664 ค่ะ หรือแอดไลน์ที่ @CarCamKorea ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ